สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
ต้นแจ้งใช่ละ ที่ดีต้นอะไรนะ
อะไรครับน้องแพรว
เขาบอกว่าต้นแจ้ง
อืมอันนี้ต้นแจ้งนะว่าน้องแพรวร่มรื่นมากครับทุกคน อ่ะบรรยากาศหลังฝนตกค่ะโอ้ยเมื่อคืนฝนตกเย็นสดชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ วันนี้เราจะทำเมนูกัน
บอกอะไรไม่รู้อะเนี่ย
นี่เรากำลังจะเดินไปซื้อ นี่ครับ เส้นทางลงบ้านน้องแพรว <laughs> เรากำลังจะเดินไปซื้อผักนี่มีร้านผักใกล้ๆอยู่นี่ เป็นร้านค้า
ใช่ จ้าเอ
ย่อมๆอืม
๋ ทำอะไรวะลูกใหญ่อันนี้
นี่นี่
อันนี้ไอ้ปลาทูเค็มก็มี
อย่าได้สู่สิงคโปร์
อะไรเนี่ย
นี่ค่ะร้านค้าเล็กๆของเรา ไม่มีปลาทูเหรอครับปลาทูปกติ
นี่ใส่ให้เตียนที่
โอ้โหกระชายนี่ยังแบบว่า ขายดีนะครับกระชาย
เอาสุดได้
<laughs>
กระช้ายังทำนั่น
ตนสัตว์
ที่ราไข่เป็ดก็มีน้ำกระเทียมดองก็มี อืมนี่ฮะ
ไอ้ส่งมาดิ
ตุนอันเค็มๆดิ
ไอ้แค่เค็ม ขนมโกโป๊ะ
ชุดประตูชุดประตูส่งมาใช่ไหมแม่นางนกยูง <laughs> นี่ฮะร้านค้า อ่ะ
ย่านมากันดิ
นี่ครับ บรรยากาศเดินมาร้านค้าเล็กๆของเราหนุนบ้านน้องแพรวหนุน
ให้ไปมาปลูกกันเนี่ย
เรียกว่าน้องแพรวแล้วก็มีของขายเท่าที่เห็นนะครับ ใบนี่ต้นผงชูรส
มาแรงน้ำคน
ที่รัก
ส่งมาให้เราอยากได้ที่ใส่ตัวคุณที่ใส่
โอ้โหชุด
แม่เรายังไม่อยากย่างใกล้เจ้าจะคิดเบิ่ง
มันบอก
เออ
ลองลองนี่
พิจารณาตัวเจ้าของได้แล้วเด้อ
<laughs>
พี่นะ
อืม
นี่ว่านหางจระเข้ไปมาค่ะ
เก็บยอดมะขาม
มา อ่อนค่ะ
ริมรั้ว
ดู
นี่ครับ นี่มัน
กระถินริมรั้วสองคนเลยบา อุ้ยมีแต่อย่างงามๆ
อืม
ตอนสมัยเด็กน้อยนะนี่ ตอนไอ้อยู่ไอ้ปสองปสามเนาะหัวโรงเรียนไม่ย่อยบักขามที่เราของ
อือฮึ
เขาเอาพริกเกลือแล้วไปขยำกินอ่ะ ถ้าเด็กบ้านนอกอ่ะมันต้องเคยกินทุกคน นี่อย่างเงี้ยเห็นไหม
แซ่บเลย
แซ่บด้วยมันสมอมร้อม อันนี้ ทางบ้านค่ะ ต้นพูด อุ้ยสะอ่อนนี่ เอาอีกนิดนึงนะ
โอ้
นี่
โอ้ย ดูบรรยากาศดิฝนหยุดตกทุกคน
อืม
ข้างหน้าบ้านเรานั่งได้แล้วเนาะนั่งกินข้าว
ค่ะเดี๋ยวค่อยไปเช็ดให้
นะทุกคนก็ใช้ชีวิต
นี่นี่ทางนี้นี้
ใช้ชีวิตแบบง่ายๆทุกคนเนาะ เก็บตรงเก็บตัวกันเข้าไปเรา มีอะไรก็กินฮะ
อืมป่า มาหน่อย
ทำกับข้าวทีนึงก็กินกันได้ทั้งบ้านแล้วครับทุกคน
อืม ค่ะ อะไรนะ
พอยังคะ
พอแล้วค่ะพอยังเนาะพอแล้วเนาะมันที่สมหลาย
พอละ ป่ะ นี่ ใส่เครื่องต้มยำลงไปแล้วครับ
ที่รักใส่อันนี้เร็วเกิน
เออตัวตูนชอบใส่มะเขือเทศไปก่อน <laughs> ที่จริงใส่ที่หลังอะไร ใส่ไปเลย ต้มยำไก่สดน้ำมันฮ้อนมีแฮงทุกคนแล้วมีโคนปีกไก่ อยู่ในตู้เย็นครับที่ตูนซื้อไว้
อ่าอันนี้เสร็จแล้ว ทำแบบอะไรนะไม่ต้องไม่ไม่ได้ปรุงในหม้ออะค่ะ ไปปรุงในถ้วยเอา
โอ้ยคือแบบควันแบบดีมากแก๊สคือแรงดีมากครับ
ควันมา ดีแล้วก็ใส่ใบมะขามไปลงไปเลยจ้า
ไม่ไม่ตักฟองเท่าไหร่
ค่ะ
วางไว้เลยลูก
โอเค
นี่
โอเค
อุ้ยแต่แซ่บแท้ เดี๋ยวเราให้เดือดกว่านี้หน่อยใช่ไหมคะ
โอเคแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะเสร็จแล้ว
ปิดไฟเลยค่ะไปปรุงเดี๋ยวต้องแพ้จะปรุงใส่ถ้วยให้ดูครับเดี๋ยวไปปรุงใส่ถ้วยกัน
ค่ะ
แซ่บ ตั้งน้ำมันครับเราจะทอดปลาส้มที่พี่ปาส่งมาให้ครับผม เมื่อคืนก็กินไปชิ้นหนึ่งแล้ว แซ่บมากอร่อยมากเลยแต่ตอนนี้เราจะทอดพริกก่อน นี่ครับทอดปลา อันนี้คือพริกทอดที่เรา ที่ตุนทอดไว้แล้วก็กระเทียมหัวหอมครับเดี๋ยวพริกนี่จัดตุนจัดไว้นี่สวยไหม นี่น้องแพรปรุงแล้วตักเลยจ้ะ อืม
เอ้ยไอ้ทำกล้องดีๆค่ะ
อ่ะ โอ้ตักให้พอกินพอ อืม มะเขือเทศหน่อยครับโอ้
ค่ะรู้ละ
อืมน่ากินมากเลยจ้ะทุกคนจ๋า สดฮ้อนๆ ครับลูก
โอเคเดี๋ยวหนูก็อื้อสิลูก
ถอดกางเกงเลยลูก
เข้าห้องน้ำเลยครับ
ไอ้ป้าป้าไปแอบดูป่ะ
พอละ
อืมเสร็จแล้ว โอเค นี่ครับ เขาบอกไม่ต้องล้างทอดได้เลยวิธีการทอดกรอบแบบดีดีทุกคนอร่อยนะ ต้องทอดทอดไฟกลางๆ เออ น่ากินมากครับเผื่อมีสตอด้วยนะ ถ้าเกิดมีสตออยู่ก็จะกินแบบสตอกับทุกวันเลยกินจนหมดทุกคนไม่อยู่นานหรอกไม่อยู่ทันเหี่ยวทันอะไรอ่ะ น่ากินมากไปที่เรากินข้าวกันครับ ถ้วยแล้วทุกคนนี่ อืมไปเอาถ้วยใหญ่เกิน Morning สวัสดีครับก่อน ออกกำลังกายเหรอลูก
ป้าปะ
สวัสดีครับก่อนเร็วๆ เอาเอาเดี๋ยวถ้าเกิดสวัสดีครับจะได้ขนมอีกนะ อ่าสวัสดีครับ ไหนลูก
ตังไปไหน
ตังไปไหน ตังไปเที่ยวครับ ตังไปเที่ยว <laughs> อ่าขณะนี้เลยอันจะมารีวิวในการกินข้าวนะครับอ่า
อ่ะ
หนังไก่นะคะไลอันชอบกินหนังไก่ เอาจะไม่อยากกินเหรอลูก
เช้าเกินหรือเปล่า
อยากกินไหนอะไม่อยู่เลยตังมันไปไหนอะได้ชื่อ
ตัง ตังไปไหนแล้วลูกตังยายปานจะไปแลกให้ไงครับ
ไปเลยอาจจะได้ชื่อแล้วเนี่ยจะไปชื่อ
เหรอลูกซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ได้
ระวังคว่ำนะ
ชื่อเอฟ ซี
เอฟ ซี อีกแล้ว
ใช่ เอ้ยเฮียนเอาตังมา
อ๋อ
ตังเยอะมากเลยอ่ะเฮียนนับอ่ะ
หนอมีเท่าไหร่ครับ
อืม
ห้าร้อย
ใช่ห้าร้อย
และตังและอันรับเหรียญมีเงินครับทุกคน
เก็บเศษเก็บเศษตังช้อนให้ได้อ้าง
มาทานข้าวน้องแพลว อ่ะ อ่ะลูก
อืม อืม อื
เจงไม่เห็นหัวที่รักอ่ะ
ม
เหรออ่ะยอเขาลูกก็ได้พอดีแล้วได้เห็นกับข้าว เดี๋ยวมันเลื่อนลงอีกนะคลิปนั้นก็เลื่อนลงเห็นเลยจะครึ่งหัว โอเค เห็นหัวมะงอลงแล้วนั่นน่ะมาครับมากินข้าวกัน ที่พี่ปลาส่งมาให้ผสม
แก้วที่รักช่างไฮโซซะเหลือเกิน
อืม อืม
แก้ว
<laughs> อร่อย มามา
เอาเอาเอาเกือบสักเกือบหัวขาวก็ได้
อืมดูเสียงก่อนนะ
ไปแล้ว
พูด หมดแล้วอีกไหม
ไม่เอา
อืม
แม่รองเท้าให้หน่อย
แล้วมีรองเท้ายันตะวัน
พี่พี่อัน
เมื่อกี้อ่ะ
พี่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 ลดลงของ
มา
เมื่อกี้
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 อืม
ครูเมื่อกี้ครูถามหนูอะพี่ เด็กมู่ตอบให้อะแล้วเสียงมันได้ไข่กันด้วยนะเก่งมากฉันว่ามีบ่รู้เรื่องมู่ตอบให้น่ารักมาก
อืม อืม อืม
ผู้ใดตอบให้
เอาไม่เอา
เหมย
อืม
ค่ะแล้วเสียงคนหวานอะ
อืมจะว่าแล้ว
แล้วอัน
อืมกินอะไร
แล้วพี่ก็เลยแบบใครตอบฉันก็น่ารักแท้เพื่อนน่ารักมาก
นี่อะไรอ่ะเอาไปให้เอา
ไม่เอา
อยากให้เพื่อนมีส่วนร่วมฉันว่า
อืม
พี่เดี๋ยวบ่
มากินไป
ขนม
รู้เรื่อง
แล้ว ป้ามองไม่เห็น
อืม มา น้องแพรมาดิ
ค่ะเพื่อนเลย
แม่นางพยูนสีเขียว
<laughs>
นู่นเนี่ย
ตัว
นี่
อืม
บิน
เบิ่งนี่พี่จางลงเห็นบ่
ไม่กี่
ยายบีบแล้วยายอันใส่ไอ้นี่นะยาแดงไอ้เด้อ
อืม
มันนี่นะ
เพลงที่ปลดไปแล้วเหรอ
ฮะ
เอาไว้ให้น้อง
อิวเลย
นี่
พอเสร็จแล้วลูกมากินข้าวแล้ว
จานลองมัน
ไปไปนั่งใกล้พี่ตูนก็ได้ไป
อ่าระวังลูกคว่ำ
อ่ะกินอันนี้อ่ะ
กล้อง
นั่งอยู่ก็ได้
เอาไปนั่งนี่ เหนือป้าไหม
เออ
เอาเอาไม่ยุ่งอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้ว
ไม่เอาลูก
ออนไลน์ก็ต้องเรียนข้าวก็ต้องกินแบบนี้นะ
มีคนช่วยตั้งกล้อง
อือหือสดชื่นดูป๊าป๊ากิน
น้ำน้ำน้ำ
ดูป๊าป๊ากิน
ป๊าป๊า
จ๋า
อย่าเสียงดังลูกฟังอยู่
พี่เรียนออนไลน์อยู่ลูก สภาพเด็กเรียนออนไลน์ เห็นบีบี้ไหมที่รัก
ไม่เห็น
<laughs> ไม่รู้
พี่บอย
ไม่รู้ไม่เห็น
พี่บอย
ย่าอย่าเสียงดัง
อืม
ไม่เสียงดังลูก อ่ะอ่ะอ่ะอย่าโดนป๊าป๊าคลิปป๊าป๊าถ่ายคลิปอยู่
เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะ
อืม
อ่ะมันก็จะแบบนี้หน่อยนะคะ
โอ้โห
อร่อย
จะลูกอ่ะ
อืม
โอ้ละอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะก็ได้ตก อืม
อืม อืมตะกล้องมาครับ
<laughs> ด้านหัวเราะที่รัก
อืม สภาพเป็นไงไม่รู้ทุกคน เป็นไงสภาพดีไหม
ฮะ
สภาพพอโอเคไหมครับ
ใครคะโอเคค่ะขากล้องที่รักมันมันไม่โอเคอ่ะ
<laughs> อืมตื่นมาก็หิวแล้วทุกคน
แม่อันอย่าทำมามีลูก ดูป๊าป๊าที่รัก
เนี่ย ปลาส้ม อือหือ แล้วก็ อร่อยมาก
ภูมิใจเมื่อกี้นี่มูตอบให้
อะไรนะ
อ้าว
อย่าทำร้ายน้อง
อะไรนะคะ
น้องเพิ่งตื่นหัวฟูฟู
ไม่สวย
อ้าว
<laughs>
อ่ะ
พี่แพรวมันก็มันไม่อยากเส้นปลาอีกอะ
ไม่นัวป่ะ
มันต้องน้ำปลาอีก
ใช่ไหม
มันไม่พอ
มาลูก
อร่อยจะตาย
มันต้องน้ำปลาอีกปะ
เพราะว่าก็ ต้องละมั้ง
เห็นปะ
แล้วไก่ย่างใส่เพื่อไปเอาน้ำปลา
จ่ายเอาก็ดีนะ
มันไม่ใส่อ่ะไป
เก็บมาเก็บ
ไปนะ
ไปเอาเอง
อ่ะ
อันพี่พี่น้ำน้ำน้ำดกดาดาดอะพี่
เรียนด้วยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มันเปิดปะหึ
เปิด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เราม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 าไป
โอ้
สิบ
ยพี่หนูขอร้อง
สิบเอ็ด
ล้างจานหนูก็ล้างแล้ว เจ้าเดินไปเอาน้ำปลาแค่นี้เดินไปไม่ได้เหรอ
ศึกศึกศึกเสียงน้ำปลาแล้วทุกคน
อืม
น้ำแข็งแก้วน้ำแพ้วเลยไปเอาไป
เดินไปเอาแม่น้ำปลาไม่ได้เหรอ หนูหิวข้าวนะ
ปืม อืม อืมฮะ ง่ายอะไรลูกเขาจะไปไหนลูก
อยากไปน้ำตก
ไปส่งธนาคารแล้ว
น้ำตก
เรากองทุนตรวจดูถ้าไม่ผ่าน
ใช่
แต่ไรอ้านต้องทานข้าวเยอะๆนะครับ
ไม่เอา ยังไม่ถึงอันได้ตังค์มาแล้วเอาตังค์
ตั้งไหนตั้งไหน
ตังค์ที่อันอยากได้อ่ะโอ้ยเตรียมอะไรขอ
อ๋อ
ป่ากับบุษ
ดูหน่อย
อืมเวลาเออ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 ตาอื้อตา
มันได้เนาะ
ขอดูหน่อยอันกับมองป้าป้าหน่อยมองไม่เห็น ว่าจะเห็นนั่น
เรื่อยๆอร่อยมากเลย
ตำตำตำ
ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตำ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 บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย